ค่ะ สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้กะ ตัวเลขสายด่วนจากเกอุดรล่ะค่ะแนวทางเกอุดรมา เป็นลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้รุ่นลาวไปนำกันก่อนค่ะรุ่นลาวพัฒนา ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาของเซียนนอนหน้าล่ะค่ะเซียนนอนหน้าเนาะเซียงยาผ้าเลาะค่ะ แนวทางของเราลาวพัฒนาของเราเขาทุกงวดค่ะ ของเกอุดรกะ เขามาเบิ้งไปน้ำกันค่ะ จะเขาจะลดตั้งใดกะมาเบิ้งไปน้ำกันได้อค่ะเด้อชุดนี้ของเกอุดร เกอุดรก็ให้แนวทางเป็นลาวพัฒนาล่ะค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่20ค่ะ20ธันวา ค่ะ ลาวพัฒนาเกอุดรค่ะ เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขก่อน ค่ะแนวทางของเกอุดรก็ส่งมาแล้วค่ะ เกอุดรให้วิ่งลูดไปที่เลข9ค่ะ ลูด9ค่ะ โอ้ยเนาะ ค่ะเกอุดรลูด9เลข3ตัว เลข3ตัว2 1 9 4 1 2 4 2 4ค่ะ เลข3ตัว เลข3ตัว บัดนี้จะเป็นเลข2ตัวค่ะเลข2ตัวจับมาให้90 19 29 93 93 89 93 89 49 44 44 44 24 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 41 41 ค่ะ ชุดนี้ก็จะเป็นตัวเลขของเกอุดรล่ะค่ะ เกอุดรเลขสามตัวให้มาอยู่ 219 412 424 เลขสองตัว 9019 ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งตัวเน้นค่ะ ตัวเน้น เน้นไปที่ 91 49 21 194 921 เลขสามตัว 219 ค่ะ 219 ค่ะ ค่ะ ชุดนี้จะเป็นของเกอุดรเนาะ เกอุดรให้มา 219 เป็นตัวเด่นล่ะค่ะ เด่นสามตัว 219 412 424 สามตัว เลขสามตัว เลขสองตัว 9019 2993 89 49 44 24 41 21 เด่นให้สามคู่ค่ะ 19 49 21 สามคู่เด่นเนาะ จั่งใดก็พิจารณาเบิ่งได้อค่ะเด้อ มักชอบคู่ใดก็ค่อยตามเอาค่ะ หากท่านใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้ค่ะ แนวทางก็นำมาเสนอให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางมีความเสี่ยงค่ะ ชอบก็จั่งตามค่ะ ให้ตัวเลขมาแล้ว เบิ่งเป็นแนวทางล่ะค่ะ เบิ่งลุ้นไปนำกัน ว่ามันสิเข้ามันสิหลุด เดี๋ยวชุดต่อไปเฮากะเบิ่งเป็นของรัฐบาลค่ะ รัฐบาลของหลานชายอิสราเอลค่ะ เพิ่นให้มาแล้ว เจ๊ลำไยก็เลยขอปล่อยลาวพัฒนาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมันสิบ่ทันซื้อกันเนาะ สิบ่ทันซื้อทันหา ก็เลยเบิ่งลาวไปนำกันก่อนค่ะ คลิปต่อไปก็อย่าลืมอย่าพลาดล่ะค่ะ เป็นรัฐบาลค่ะ คลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้เอฟซีทุกท่านค่ะ โชคๆ หมานๆ นำกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ